เมื่อพูดถึงกระแสรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดประเทศไทยในตอนนี้ เชื่อว่ามีคนไม่น้อยที่รอคอยการมาของเจ้ารถยนต์ไฟฟ้าจาก Great Wall Motor อย่าง Ora Good Cat ซึ่งทาง Great Wall Motor ได้ประกาศไว้เมื่อช่วงต้นปีว่า แผนการเปิดตัวนั้นจะมีขึ้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ล่าสุดมีข่าววงในของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ซึ่งมีข้อมูลที่ค่อนข้างตรงกันว่าเจ้าแมวแสนดีหรือ Ora Good Cat นั้นจะพร้อมเปิดตัวให้คนไทยได้สัมผัสกันในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อย่างแน่นอน หลังจากที่รถยนต์รุ่นแรกของค่าย อย่าง All New Haval เอช หก Hybrid นั้น ถูกปล่อยเขย่าตลาดเมืองไทยมาแล้วกว่า สอง เดือน และสามารถทะยานขึ้นเป็นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาได้สำเร็จ ในรถยนต์กลุ่ม Compact เอส ยู วี ซึ่งต่อไปก็ถึงเวลาที่ทาง Great Wall Motor จะรุกตลาดต่อด้วยรถยนต์ไฟฟ้าล้วนในแบรนด์ Ora โดยใน Facebook Fanpage ของ GWM Thailand นั้นก็มีความเคลื่อนไหวเช่นกัน โดยได้เริ่มมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมการเปิดตัวของ Ora Good Cat แล้ว สำหรับแบรนด์ Ora นั้นทางค่ายได้เคยออกมาเผยครั้งหนึ่งแล้วว่ามาตรฐานนั้นจะใช้แบบเดียวกันทั่วโลกซึ่งนั่นทำให้เราค่อนข้างมั่นใจได้ว่าสเปคด้านฮาร์ดแวร์นั้นจะเหมือนกันกับที่ทำตลาดในประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมพลัง แบตเตอรี่ รวมไปถึงระยะทางที่วิ่งได้ต่อการชาร์จ ส่วนออปชันด้านซอฟต์แวร์ รวมไปถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่นั้น ต้องติดตามความชัดเจนอีกครั้ง ว่าจะถูกจัดเต็มเหมือนในฝั่งของประเทศจีนหรือไม่ สำหรับ Ora Good Cat นั้นจะมาพร้อมกับสถาปัตยกรรม Lemon Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะของ Great Wall Motor ส่วนการดีไซน์ของรถนั้นคงจะไม่ขอพูดถึง เนื่องจากแทบทุกคนน่าจะได้เห็นจากคลิปก่อนๆของเรา หรือเพื่อนๆสื่ออื่นๆที่ได้เคยนำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้ สำหรับระบบขับเคลื่อนของรถนั้นจะมาพร้อมกับ Permanent Magnetic Synchronous Motor ที่ให้พละกำลังได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สอง ล้อหน้า ทำ top speed ได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนแบตเตอรี่ของรถนั้นจะมีให้เลือก สอง ออปชันก็คือ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่สามารถให้ระยะทางได้สูงสุด สี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อการชาร์จ และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่จะสามารถพารถไปได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี สามารถปรับรูปแบบการขับขี่ได้ ห้า รูปแบบก็คือ Standard Economic Sport เอ ไอ Adaptive และ Super Power Saving ในส่วนของออปชันของรถนั้นจะเทียบชั้นกับ All New Haval เอช หก Hybrid ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ ระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งน่าจะเป็นออปชันที่เหนือสุดในตลาดรถยนต์ในเมืองไทยแล้วในตอนนี้เมื่อเทียบกับรถยนต์ในคลาสเดียวกัน โดยการเปิดตัวในรอบนี้ของ Ora Good Cat นั้นคาดว่าจะเป็นการเปิดตัวพร้อมกับราคาจำหน่าย และเตรียมส่งมอบได้ทันที เนื่องจากว่าตัวรถนั้นจะเป็นการนำเข้าทำตลาดแบบ completely built up หรือเป็นการนำเข้าทั้งคันจากประเทศจีน ส่วนในเรื่องของราคานั้น เนื่องจากว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับออปชันที่เทียบเท่ากับ All New Haval เอช หก Hybrid และค่อนข้างเหนือกว่าคู่แข่งที่ทำตลาดอยู่ในปัจจุบัน จึงคาดว่าราคานั้นอาจจะไม่ได้ถูกถึงขนาดที่หลายคนคาดคิด แต่ทางค่ายจะไม่ทำให้รู้สึกแพงเมื่อเทียบกับออปชันที่ได้ อย่างที่เคยทำใน All New Haval เอช หก Hybrid ที่ได้เปิดตัวมาก่อนหน้านี้ ซึ่งเราคาดว่าราคานั้นอาจจะอยู่ที่ราวๆ เก้าแสน ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาท หรือถ้าราคาต่ำกว่านี้ เชื่อว่าจะสามารถเรียกยอดขายได้อย่างมากแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามข้อมูลที่แน่ชัดนั้นต้องรอติดตามกันต่อ และหากมีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติม เราจะนำมาเสนอให้ได้ทราบกันอีกครั้ง